กระสร้างเอาตัวนั้นไว้ก่อน
ปลาโดดปลาโดด
เออ เอาไม้เสียบให้มันขึ้นสูง
สูงกันยังหน่อย ต่ำอยู่
เสียเสียเวลาคอย
เอาเบอร์มา
เดี๋ยวใส่พิเศษ
พิเศษ
ย่ำคือพักเรื่องว่าสีนาเก็บปลา
ปนินเนาะ
ป้าดูดีนี่เลยตัวป้ากัน
แต่ว่า ข่อยเอาอะไรเลยปนินนี่
โอ้ยโดนติดอยู่ ลาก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 
ปลาข้อโดดปลาข้อโดด
สอบปุ๋ยอันใหม่ๆอยู่มันถูกขา
ไม่ห้ามขาดเลย
ห้าวแล้วนี่
เออ ว่าจ่ายพี่ลงไปเลยเว้นว่าเขาโต ที่ตังไพ่ที่ตังไปใช้เบื่อ หมดหมด
บ่เป็นยังเนี่ยพ่นป้าในด่างนี่ก็พ่นแล้วล่ะ
เอาในน้ำให้มันเบิด
ได้เหรอ มันแบบขา
โอ้ยไข่เหงื่อแบบนี้
คอใหญ่ไข่เหงือ
ไอ้ป้ายังนี่บ่มีประตู
สบายปีใหม่
โอ้เด็กกบ แห้งโพด กบตัวละร้อย
บ่เป็นยังทันทีแล้วมันอยู่แล้ว
เขาให้ซื้อป้าได้พวกเขาไม่ได้ซื้อกบ กบเผาไอ้เผาเผากบเผาเผา
มาน้ำกันกับตัดแบ่งเครื่องกันที่กบ ผู้หนึงก็ขาหนาผู้หนึงก็ขาหลัง
โอ้ยปากกระเหนี่ยง ป้ายังบ่ดูดะดูดะสันไข่ป้านะ
อืดชุ่ม โอ้ย แหมีแต่แหน้อย
โอ้ยอะไรนี่ ก็บ่มีคนมาเนาะ เออ
โอ้บ่ได้ดอกทางมันรอดเบิด
เออโดดอีกแล้ว
มาสามคนก็เจ้าจะป้าโดดกับพ่อ
ปลาโดด โดดเขาโดดออกขึ้นบ่คอน้อย ปลาลูกคอกปลาลูกคอก ปลาลูกคอกโดดเขาโดดออกปลาลูกคอก
เราคนโดดเป็นน้ำตาตาม
เห็นบ่เรามักไว้เราบ่ยอมมาขึ้น <laughs>
มากระสอบ
เรา เราค้ำถือปลาคอแล้วเลยมักไว้
เดี๋ยวหลังนี้
เราวานล่างแหเราห่าวแห้งเหรอ
เนี่ย
ของไม่ มันบ่หนีไปไสดอกอยู่นี่ละ
ดุดตุ่มดุดตุ่ม
ธรรมดาละ
มองถึงเงี้ยกันดุดดุดดุดตุ่ม โอ้ใหม่อีอยู่
มุดแล้วมุดแล้ว
มันเล่นไว้จ้ะ
เนี่ยมันแล่นไว้กับผูกขานไว้ที่จะให้มันแล่น <laughs>
โดดโดดข้างเจ้าสุวรรณนะ
เว้ยมันเข้าไปเดี๋ยวหันมันทางมันเข้าทางออกเนาะมันก็จำได้
กินกินเขาหรอบ่
นะ กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกินข้าว